สวัสดีครับ แฟนๆวอลเลย์บอลแฟนๆบ่าวสองลูก วันนี้ 23 กรกฎาคม 2567 บ่าวสองลูกก็เชิญแฟนคลับ แฟนๆวอลเลย์บอล ติดตามชมการจับสลากแบ่งสายรอบ 8 ทีมรอบที่ 2 ในรายการวอลเลย์บอลเยาวชนหญิง 7HD แชมเปี้ยนคัพประจำปี 2567 และมีการมอบรางวัลทุกทีมที่ร่วมแข่งขันในรายการนี้ ที่แข่งขันในรอบที่ 1 ไปแล้ว รอบแรกไปแล้วทุกทีม วันนี้ลุ้นครับ ทีมใดพบทีมใด อังคารที่ 23 นี้มีผลแน่ ทราบแน่ ลิงก์ถ่ายทอดมาจากออนไลน์ ช่อง 7 สี เวลา 10 นาฬิกา ปักหมุดไว้ให้ใต้คลิปนี้ครับ เชียร์ด้วยกัน ลุ้นด้วยกัน และดูการมอบรางวัลทีมเก่งที่เล่นในรอบแรกด้วยกัน รอบ 8 ทีม ทีมใดจะพบทีมใด พบกันครับ